ราคาข้าวเปลือกประจำวันที่ 29 เมษายน 2563 ก่อนอื่นนั้นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม หาสาระข่าวสารเกี่ยวกับเกษตรกร เกษตรกรรม ราคาข้าว ราคาอ้อย ราคามันนะครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณมากครับ เรามาดูประเภทข้าวกันครับพี่น้องครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิปี 2563 นะครับพี่น้องครับ จังหวัดสุรินทร์ราคายังคงที่นะครับ อยู่ที่ราคา 15,200 บาทถึง 16,000 บาท จังหวัดนครราชสีมา ราคายังคงที่ 16,000 บาทถึง 16,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานีราคายังคงที่ครับ อยู่ที่ราคา 14,000 บาทถึง 16,000 บาท จังหวัดศรีสะเกษราคาอยู่ที่ 14,800 บาทถึง 16,000 บาทครับพี่น้องครับ ราคายังคงตัวครับ เรามาตามต่อด้วยข้าวเปลือกเจ้านาปลังปี 2563 นะครับ จังหวัดพิจิตรราคายังคงที่ครับ 10,000 ถึง 1,300 บาท จังหวัดพิษณุโลกราคาอยู่ที่ 1,300 บาทถึง 1,500 บาท จังหวัดนครสวรรค์ราคาอยู่ที่ 9,800 บาทถึง 10,000 บาทต่อตันครับพี่น้องครับ จังหวัดสุพรรณบุรีราคาอยู่ที่ 1,500 บาทถึง 1,600 บาทครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทถึง 1,600 บาทต่อตันครับพี่น้องครับพี่น้องเรามาตามต่อด้วยข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังปี 2563 ตอนนี้จังหวัดชัยนาทราคายังคงที่อยู่ที่ราคา 11,000 ถึง 11,200 บาท จังหวัดอ่างทองราคายังคงตัวอยู่ที่ 1,800 บาทถึง 11,000 บาทครับ จังหวัดสุพรรณบุรีราคายังคงที่อยู่ที่ 11,100 บาทถึง 11,400 บาทครับ มาตามต่อด้วยข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 2562/63 จังหวัดขอนแก่นราคายังคงที่อยู่ที่ราคา 16,200 บาทถึง 18,000 บาท จังหวัดสกลนครราคาอยู่ที่ 16,600 บาทถึง 17,200 บาทครับ จังหวัดอุดรธานีราคาอยู่ที่ 16,750 บาทถึง 17,750 บาทครับ พี่น้องครับ อย่างไรก็ตามก็ขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหาสาระข่าวสารมาแชร์นะครับ